เจ๊ใครก็ได้โอ้ใครก็ได้ เอาเรื่องกันบอกใครก็ได้วะ แทบอยู่ได้ไหมครับเยอะปะ อยู่เพื่อนในพวกเจ๊ได้มิน ไอ้ลิกมาเหรอลิกอะลิกมาเหรอ
ไม่ได้มาครับผมเอารถมาขับครับ
เอ้าเอามาได้ไงอะเข้ามาให้เหรอ
ก็
ดึงเหรอดึงมาเหรอ
มันเป็นรถแก๊งครับใช่ครับใช่เออแจ็คกี้ครับบอกเรื่องได้ไหมมันมีน้องคนนึงอะเขาโอนเงินผิด ไปให้คนชื่อเลก้าใช่ไหม
เออ
แล้วเหมือนตอนแรกเขาตามในทวิตแล้วเหมือนติดต่อไม่ได้เขาก็เลยไปยื่นเรื่องกับตำรวจไว้อะไรประมาณเนี้ยเงิน 3M อ่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ไม่รู้ว่าเรื่องมันออกมาแบบว่าเขาไปโดนปรับ เขาไปโดน บินตำรวจได้ไงไม่รู้3 ล้านอะไรเงี้ย เห็นน้องมันมาบอกอะ
อ้าว หาเรื่องกันเหรอเนี่ย
ก็เลยงงเลยว่าอะไรกันเมื่อเช้า
โดนในแก๊งเหรอสล็อตนะเดี๋ยวสล็อต
ใช่ใช่เป็นน้องในแก๊งครับ
เดี๋ยวจบแล้วว่าแล้วกัน ไม่ต้องกลัวยังไม่ทำอะไรหรอกอย่าคิดไปเองเยอะ แค่บอกว่าเดี๋ยวจบแล้วคุยกัน
ได้ค่ะ ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เขาหลอนอีกไอ้เหี้ยเนี่ยกูพูดที่อะไรไม่ค่อยได้กับไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวหลอนเด็กไอ้เหี้ย
พี่
ตัวหลอนเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกให้
โดนเราทีนั้นอะโอ้โหยุบเลยอะพี่หนักอะ ตอนเราจัดอะพี่ตอนนั้นอะ
เดี๋ยวไม่มีกำลังใจตีไอ้เหี้ย เฮ้ย โทษครับ
บินดีกว่า
นี่ใครวะมินเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
ใครครับเนี่ยชื่ออะไร
พี่เบลเหรอ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเวลครับพี่
อ๋อไอ้เหี้ยเวลน้องโหเสียงเป็นเหี้ยเนี่ย
ผมเอาไมค์นอนลงครับพี่เดี๋ยวตั้งไว้ ดูการ์ตูนอยู่ครับพี่เมื่อกี้
โหแชร์จอยอีกเนาะ
โอ้ไม่ใช่
โอ้โหคอสาวแชร์จอยอีกเนาะเฮ้ยอย่าให้มีคลิปหลุดนะมานั่งคอเสียวเหี้ยอะไรหลุดมาไม่เอาน้องเห็นปะ
ไม่ใช่ครับพี่ผมต่อ ผมไม่ใช่ครับ
ไม่เอาเสียไม่เอาเสียนะน้อง
ไม่มีเสียงอะไร
พี่เบลไม่ได้ไปเล่นนั่นเหรอพี่
เออเหี้ยช่วงนี้เป็นโคงเป็นข่าวอะไรซึมตำไปหมด
เต็มไปหมดพี่โห
พอเหอะไอ้เหี้ย
ครับครับพี่เบลพี่
อย่าพลาดนะน้องอย่าพลาดอะไรง่ายนะเห็นปะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
สวย
อะไรอะไรล่ะกัน
ไม่ได้ไปเล่นนู่นเหรอพี่ที่ร้าน
ไม่ได้ไปเนาะไม่ได้ไป
ไปหมดเลยเหรอของเองอะ
ไปบางคนครับพี่ไปบางคนครับ
8 คนครับพี่
อ๋อ ไหวปะไฟยังดูดิไฟยังน้องไหวปะ
เดี๋ยวผมดูกันนี่ครับพี่ดูการ์ตูนอยู่เมื่อกี้
ดูตัวอะไรนะ
ผมดูการ์ตูนอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวผมดูให้ครับพี่ผม
เออแล้ว
เขามี stream ครับ
ดูแล้วพี่ไปเลย
ไปไหมไปไหมไป
โหตุ่ม เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เออ sorry ครับเพื่อน
เฮ้ยมึง
เอ้ยเอา
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ ไม่ขอโทษวะมีปากว่าพวกมึงอะ
ครับ
เดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงนะไอ้สัตว์ขึ้นแก๊งเมื่อไหร่เนี่ย มึงขอโทษเป็นใช่ปะไอ้เหี้ยคันดำมึงขอโทษเป็นใช่ปะ
ขอโทษไปแล้วครับเพื่อน
เหี้ยคันดำเป็นเหี้ยอะไรอาการออกเหรอ
อ๋อไม่ใช่ผมเหรอ
ขอโทษกูดิ มีเหี้ยอะไรเปล่ามึงไม่พอใจ
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
แต่ต้องเอ้ยเปลี่ยนชุดทันนะวะทันนะ
ไม่รู้เราจะไปเล่นร้านหรือเปล่า
แต่ ชุดอะไรวะชุดเล็กอะไรนะ
โรมัน
ชุดอะไรอ่ะ
โรมันอยู่ไหนอะ
ชุด
ไม่ผมไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
โอ้โห พี่มี
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
ชุดเลข685
มีอะไรมีอะไรมีอะไรฮะ
ไปครับพี่
มึงขอโทษเป็นปะ
เพื่อนผมเหรอ
กูกับมึงมั้ง เออกูคุยกับมึงมั้ง
เมื่อกี้โดนอะไรพี่ผมโดนอะไรพี่หรือเปล่า
มึงทับรถกูเนี่ยมึงไม่ขอโทษอ่ะ
ฮะอ๋อโทษครับ
เดี๋ยวมีรอบหน้ากูกระทืบมึงแน่ เก่าอะเก่าอะทรงเก่าอะทรงเก่าอะทรง
เราจะพี่ ถ้ากำลังเริ่มเล่นกันอยู่
ไอ้เหี้ย ได้เหรอดูไหมไปดิดูไปดิ
จะเอาดูกำลังแจกของกันอยู่พี่กำลังแจกของใช่ครับ
อ๋อแต่ของ แต่ทรงเก่าอะเนาะโคตรเก่าอะตอนเนี้ย
ขอจัดพี่ก็ เป็นกลัวจัด
ไอ้เหี้ยไปโลเหี้ยอะไรรีบหนีเลยเหี้ยหนีตัวแรกเลยเหี้ยโคตรโคตรขยะเลยเหี้ยหนีตัวแรกเลยเหี้ยไปโล
โคตรไหวอะพี่แบงค์โคตรไหว
ควยไม่เอาใครเลยไอ้สัตว์ กี่โมง4 ทุ่มเหรอประมาณ4 ทุ่มเหรอตอนนี้เพิ่งแจกของเหรอ
อ่าใช่ครับพี่เพิ่งแจกของอ่ะพี่อยู่หน้าสภาอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลยเพิ่งแจกของไว้ก่อนเลยเจอกันดอกน้องเจอกันดอก
เจอไม่ดีเจอ
ครับ มีไหนมินมาป่ะพี่
ไอ้กัสเป็นเด็กดีครับเด็กดี
มินมาว่าช่วงเนี้ย
น่าจะไม่ว่างครับไม่ยังไม่ค่อยมาแล้ว
เออ บอมเข้ามาถั่วพี่ด้วยมิน
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องเจอกัน
โอเคครับ
เออมานี่มานี่มามามาเดี๋ยวกูเบิกรถสีให้มา
จะดูรถผม
โปรตังก็ไม่มีจะแดกแล้วขยันซื้อรถชิบหายเลยไอ้สัตว์
ตอบไปแล้วพี่ ผมว่าแม่งเฟี้ยวนะเว้ยเอาจริงจะไปไหนอะ
ไปข้างหน้า
คนเราไม่เดินถอยหลังอยู่แล้วเนาะพี่
เนี่ยกูโคตรอยากกระทืบคนเลยตอนเนี้ย
เม็ดหรอ หูพี่ได้หมดอะพี่
กูได้ยินแบบ กูได้ยินแบบทากาแม่งชิงสีสุดกูหัวแบบกูคึกเลยอะกูอยากกระทืบเลยอะ
ทำไมอะพี่
มันคิดว่าแม่งแน่ไอ้เหี้ย
ตอนนี้พี่จะตีกับทากาปะ
กูรอมันอยู่เนี่ยกูรอมันอยู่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 
สวยพี่สวยเดือดนะคู่นี้เดือดมีแต่คนอยากเห็น
ถ้ามันชิง สีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเจอกู ตีแบบ unlimit อะน้องนอก
สวยพี่
TC อะขอแบบคมๆมาเดือดๆอะ
ร้อยใบร้อยใบขึ้นปะเนี่ยพี่งั้น
ไม่มี unlimit ครับผมแพ้แบบเทของทั้งตัว
โอ้โหแก๊งแตกเลยเหรอเอางั้นอะ
เออเอาแก๊งแตกเลย วัดความเป็นใหญ่อะน้องเป็นรุ่นใหญ่จะกลัวเหี้ยอะไรวะถ้ามึงจะเป็นใหญ่มึงต้องกลัวอะไรวะ
จริงจริงจริงพี่
ไม่ไหวก็หลบไปเหี้ยนี่ไอ้น้อง
แต่มันไม่ไหวนะตอนชิงแลนด์ปะมันไม่ไหวกับพี่นะ
โหแต้มห่างเกือบร้อยน้อง
ยังไง โอ้โห เดือดนะงานเนี้ยยังไง
ที่มึงได้คะแนนเพราะกูให้น้องเล่นสูสีไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออเขาพูดได้ว่าเขาพูดแบบคนที่แบบชนะคนชนะพูดอะไรก็ไอ้เหี้ยคนชนะเขียนประวัติศาสตร์เว้ยน้องโทษทีว่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยคนแพ้แม่งไม่ได้เขียนนะเด็กคนชนะแม่งเขียนประวัติศาสตร์เว้ยน้อง
โอ้
ใครเขาจำคนแพ้ไอ้เหี้ย
อย่างนี้นะเดือดเลยพี่นะยังไงเนี่ยนะ
จะเดือดที่อะไรกูคุยมึงสามคนสองคนเนี่ย อ่ะจะเดือดอะไรจะเดือดมาจากไหน จะร้อนมาจากไหนจะร้อนมาจากไหนก่อน
เอ้าแล้วพี่ไม่เรียกเหรอ
เรียกมาแล้วไม่อยู่เลย
อ๋อโอเค
ไม่มาไม่มา ไม่ไปดอกไม่ใส่กล่องมาเนี่ย
ไม่ได้จ่ายอะไรเลยครับพี่ก็มาซื้อรถเล่น
อ๋อวันนี้แกมึงพักเนี่ยไปนู่นหมดเนี่ย
ใช่ครับไปนู่นหมดเลย
แล้วเขาไม่เอาไปเหรอ หรือว่าไม่ว่าง
ผมว่าไม่หายมั้งครับพี่ตอนเรียนไม่เรียก
อ๋อ มีใครจะคมเท่ากูวะเนี่ยฮะเป๊ะขนาดเนี้ยโกโล อ่ะขึ้นตะบงขึ้นสะพานเนี่ยไอ้เหี้ยคุยดูฝีมือก็รู้ไอ้น้องขับรถไอ้เหี้ย
จริงนะอันนี้จริงนะ จริงพี่ ขับรถเก่งตั้งแต่ดับเบิลเฮดแล้วพี่
ไม่ค่อยได้ขับนะไม่พูดเอาจากไหนมาเนี่ย